มาต่อกันกับพี่เสือให้เลยละกันนะครับเหมือนเดิมครับเดี๋ยวขอเช็คก่อนนะครับว่าพี่เสือเนี่ยตารางคิดเงินแบบไหนตัวไหนได้กำไรเยอะลองดูถ้าเป็นพี่เสือเนี่ย Y นะครับนะโอ้ถ้าเป็นก้อนทองนี่ชิ้นละ100นะครับถ้าเป็นหยกชิ้นละ25ถ้าเป็น ถุงเงินนะครับนะ10นะครับนะก็ไล่ลงมาตามระเบียบตามลำดับละกันนะครับนะส้มจะจ่ายน้อยสุดแล้วตามด้วย ประทัดหรือพลุนะครับนะไปลองดูกันแล้วกันนะครับนะผมขอลองที่เบ็ดละ5บาทก่อนนะครับนะจัดเปิดโทโบไปนะครับนะจัดไป10หมุนดูซิว่าได้เท่าไหร่เท่านั้นละกันกับทุน300บาทโอ้โหเปิดมาหวานเจี๊ยบเปิดมาหวานเจี๊ยบโดดเลยนะครับโดดเลยโอ้โหได้เท่าไหร่อ่ะเอาเรื่องเอาเรื่องเอาเรื่องดิเอาเรื่องดิผมก็เพิ่งเคยเจอคือเปิดมาขนาดนี้นะครับบอกแล้วของอย่างนี้ไม่ลองไม่รู้นะครับนะไม่ลองไม่รู้จริงๆนะครับเอาแล้ว680บาทเอาแล้วมาเปิดแรกก็บันเทิงเลยเปิดแรกก็บันเทิงเลยนะครับเบ็ดละ5บาทไหลกันปุยหลุยกันไปนะครับโอ้เธอหวานเจี๊ยบเลยของแบบนี้ครับนะเล่นอย่างผมนะครับนะวันละ3เกมนะครับวันละ3เกมพอ ได้แค่นี้เหรอ <laughs> ซ้ำให้อีก10หมุนละกันนะครับแหมโอ้เธอหวานเจี๊ยบนะ <laughs> ไวนะพี่เสือไวนะครับนะพี่เสือเล่นไวนะครับนะได้เลยเสียเสียเลยใช่ครับนะผมบอกเลยได้เลยเสียเสียเลยครับเคยมีคนกล่าวไว้แบบนั้นนะครับอันนี้ไม่เถียงครับกับเกมพี่เสืออยากเห็นอยากลองผมลองให้นะครับโอ้โหดอกนี้ก้อนทองได้เท่าไหร่100เดียวนะครับนะ100เดียวนะครับนะ นะครับนะพอคิดเป็นตังค์เฮ้ยมาเฮ้ยโดดเอาแล้วโดดแล้วแจ่มแจ๋วเจ๋งแจ๋วเคยดูไหมเจ๋งแจ๋ว <laughs> พี่เสือเต้นเจ๋งแจ๋วแล้วเว้ยเฮ้ยมาดิคูณ10เฮ้ยคูณ10ได้เท่าไหร่อีกตัวหยุดสวยงามนะครับได้คูณ10ก็เป็น250บาท สวยๆกันเลยของแบบนี้นะครับนะเบ็ดละ5บาทหมุนไป2รอบได้มา 1,000 นะครับนะทุน300ขอขยับเป็นเบ็ดละ10บาทเดี๋ยวหมุนให้ดูอีก10รอบละกันนะครับโอ้โหวันนี้มือดีมือขึ้นนะครับวันนี้มือดีมือขึ้นเล่นเกมไหนก็ได้กำไร <laughs> นะครับอยากเล่นอยากตามลิงก์ที่ปักหมุดไว้ให้เป็น ในคอมเมนต์ที่ปักหมุดอันดับแรกไปเล่นไปตามเอาอยากได้ตารางเวลาเกมแตกผมแนะนำว่าให้ add ไลน์หาผมนะครับเดี๋ยวผมแนะนำให้สำหรับตารางเกมแตกนะให้ add ไลน์หาผมเดี๋ยวผมแนะนำให้นะครับเดี๋ยวผมซ้ำให้ไม่ต้องกลัวนะครับ อีก10หมุนนะครับ ถือว่ากำไรนะทุน300เฮ้ยโอ้โหต่อเนื่องครับพยายามเล่นต่อเนื่องนะอย่าเพิ่งพยายามเปลี่ยนเกมนะ เล่นพยายามไหลต่อเนื่องไปเรื่อยๆอย่าเพิ่งเปลี่ยนเกมบ่อยเพราะการเปลี่ยนเกมบ่อยมันทำให้การที่เราเริ่มต้นใหม่อ่ะ มันต้องเริ่มต้นใหม่ทุกครั้งทุกเกมนะครับแต่ถ้าเราเล่นเกมไหนอยู่เราค่อยๆขยับ bet ไปนั่นแหละครับเจ๋งแจ๋ว เฮ้ยอย่าบอกนะ อย่าบอกนะอย่าบอกนะเฮ้ยเฮ้ยเอาเรื่องเอาเรื่องก้อนปาติถูนึกว่าได้ นึกว่าได้นึกว่าคุณ นะนึกว่าครบแล้วโอ้โหอีกห่างไกลเลยอีกหลายตัวอีก3ตัวอีกห่างไกลเลยนะครับโอเคดอกนี้สวยงาม นะครับนะ ซ้ำไหมนะครับ <laughs> นะ คันไม้คันมือนะอย่าขยับ bet เหลือเกินนะครับไม่เป็นไร10 บาทนี่แหละมา อย่ามักมาก <laughs> เดี๋ยวบทไวนะครับป่ะเนี่ยแหละเอาเท่าที่ไหวเอาเท่าที่ไหวแล้วกันไปไหล ไหลมาได้เท่าไหร่คูณ10ไหม คูณ10ไหมคูณ10ไหม คูณ10ไหมอีก3ตัว อีกตัวอีก2เอารุ้นไปกับผมรุ้นไปกับผมโอ้โหไม่ได้ ไม่ได้ <laughs> ไม่ได้โอ้โหได้150แต่แบบนี้ผมก็เอานะ สำหรับพี่เสือนะแบบนี้ผมก็เอานะ หือไหล มาไม่มา มาไม่ พี่เสือนะพี่เสือพี่เสือนะพี่เสือ จัดไหมอีก10หมุนไหมอะอีก10หมุนไหม <laughs> โอ้คันไม้คันมือนะพอเล่นแล้วก็ติดใจนะเอาไปอีก10หมุนครับเบ็ด เท่าไหร่เนี่ย เดี๋ยวขอดูก่อน bet ละ20เลยปะ10หมุนสุดท้าย bet ละ20ปะ10หมุนสุดท้ายแล้วกันนะครับกลับมาเจอกันใหม่ที่ EP หน้าสำหรับถ้าอยากให้ผมเล่นเกมอะไรอยากเล่นอยากตามก็ลิงก์ที่ปักหมุดไว้ในคอมเมนต์อยากได้ตารางเวลาเกมแตกที่เป็นของระบบ AI ก็แอดไลน์มาหาผมแล้วกัน ไอ้ที่ตกใจ ตกใจโอ้โห 2,000 2,000เอาเรื่อง bet ละ20ไอ้เชี่ยตกใจโอ้โห bet ละ20เอาเรื่องเลย เอาเรื่องอีก5หมุนพอแล้ว ขอพอแล้วโอ้โหแต่ได้เรื่องเลยได้เรื่อง ได้เรื่อง <laughs> ได้เรื่องเลยทีแรกได้เรื่องเลยไม่ต้องโดดไม่ต้องโดดเก็บทรงไว้มาดิไม่ต้องโดดทำหน้าทำตาตื่นไว้ทีสุดท้ายจบเลยเดี๋ยวเลิกแล้ว <laughs> โอเคสำหรับ EP นี้ฝากไว้เท่านี้นะครับอยากเล่นอยากตามอย่างที่แนะนำไว้นะครับลองหาที่เล่นใหม่ๆดูเล่นที่เก่าแล้วเสียลองเปลี่ยนที่ใหม่เล่นดูนะครับนะ <laughs> ผมบอกเลยครับว่าใครนะครับนะที่เล่นแล้วเสียอย่างเดียวลองเปลี่ยนมาเล่นที่ที่ผมเล่นนะครับนะ แนะนำไว้งี้ครับคอมเมนต์ที่1นะครับที่ปักหมุดไว้อยากเล่นเองลิงก์ที่สมัครกดลิงก์สมัครไปสมัครเองไม่ต้องใส่ที่มาว่ารู้จักมาจากบังใน YouTube นะครับหรือว่าอยากได้ตารางเวลาแตกก็แอดไลน์หาผมละกันนะครับนะในคอมเมนต์เดียวกันเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ที่ EP หน้า EP นี้ไปก่อนสวัสดีครับ